สวัสดีครับพี่น้องชาว สี่สี่ สี่สอง ออฟโรดและอเมริกันสไตล์ กลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถรายการดีๆที่ไม่มีสาระ นะครับ เกี่ยวกับ accessory ในการตกแต่ง สี่คูณสี่ ออฟโรดและการจัดทรงอเมริกา วันนี้เป็นอีกหนึ่งเทปนะครับที่น้าตินจะได้นำพาไปพบกับรถไอดอลของน้าติน เป็นหนึ่งในอันดับต้นๆเลยนะครับ ในดวงใจของน้าตินจะเป็นยังไงไปชมกันครับ มาพบกับเจ้าหมูป่าหน้าตาดีที่มองกี่ทีก็ไม่เบื่อไม่เบื่อนะครับผมกับเจ้าของสุดหล่อของเรานะนุพี่ชายใจดีสีโคราช กับมาดเจ้ายักษ์ขาว สี่คูณสี่ diff lock ในฉายารีโว เริ่มกันที่สิ่งจำเป็นสำคัญนะครับผมอันนั้นคือกันแคร้งงาน jungle เหล็กหนาๆสีขาวครีมดูนวลตานะครับเอาไว้ป้องกัน body ของเครื่องยนต์อันนี้รับรองการปีนป่ายได้เป็นอย่างดีนะครับถัดขึ้นไปด้านหลังนั่นคือ roll bar Hamer งานแขนยาวอันนี้นะครับบอกตรงๆรับกับทรงของเจ้ารีโวเป็นอย่างดีนะครับ ตัดกันมาที่กันชนหน้านะครับในอดีตนานุเคยใช้กันชนงาน option โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับเหล็กหนาๆนะครับผมที่ไม่ได้มีดีเพียงแค่ความหนาแต่หน้าตานี่คิวเทเลยนะพี่ ผนวกสอดรับกับกระจังหน้าทรงทาโคม่าที่มาด้วยหล่อคมกับคำว่า ที โอ วาย โอ ที เอ โตโยต้าตัดกลับไปที่ด้านหลังนะครับยังคงใช้กันชนเหล็กหนาๆงาน option มาจนถึงทุกวันนี้นะครับงานเหล็กหนาๆที่ราคาและคุณภาพรับรองมาพร้อมกันแน่นอนอุ๊ยหล่ออ่ะ ส่วนจุดเด็ดที่บอกว่าเด่นสุดรถคันนี้ได้เลือกใช้ บี เอฟ เค โอ ทู สองแปดห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหก รัดกับแม็กฟูเอลงานเมกาแท้ๆลายมิลเลียนตัดขอบแวววาวอันนี้ลงตัวสวยสวยนะครับคุณพี่ครับ ไปเริ่มกันที่ความนุ่มสบายสไตล์ firm firm รับรองหนึบเหนียวแน่นไม่ย้วยและบวกด้วยความกระชับแน่นอนมาเริ่มกันที่การยกนะครับรถคันนี้ได้ยกในระบบสามหน้าสองหลังนะครับแน่นอนครับเมื่อมีการยกปีกนกต้องตามมารถคันนี้ได้เลือกใช้ปีกนกหนาๆงาน option นะครับออกมาดันให้สูงขึ้นไปเลยเช่นกันครับเมื่อหน้า option หลังก็ต้อง option โดยใช้ก้อนรองปรับองศาของ option ในระบบสองนิ้วครับแดงๆสวยงามกันทีเดียวเลย ต่อกันเลยครับที่โช้คอัพ Profender sub tank ปรับแปดระดับอันนี้หนึบๆนะครับบอกตรงๆนะครับในระยะความเร็วสุดยอดงานลุยก็รองรับแบบสุดยอดเช่นกันครับ และอีกหนึ่งปัจจัยหลักสำคัญที่ทำหน้าที่คอยควบคุมรองรับความนุ่มสบายนั่นก็คือสปริงไอรอนแมนตัวนี้นะครับบอกตรงเด้งดึงดึงดึงที่นอนซาตินยังอายกันไปเลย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  ชุดนี้ด้านหลังของกันชนนะครับบวกรับกับชุดลากเรือหัวบอลพร้อมด้วยหุ่นโอเมก้าและต่อมาได้ทำการติดตั้งบันไดเหล็กกัน body นะครับงาน jungle เหล็กหนาๆอันนี้ทรงสวยจ้า ตัดกลับมานะครับนานุได้ทำการติดตั้งคิ้วโป่งล้อนะครับขนาดหกนิ้วทรงหมุดเย็บอันนี้เสริมสร้าง body ที่สมดุลดูล่ำบึก ต่อด้วย accessory พลาสติกดำครอบไฟหน้ามือจับไม่ว่าจะเป็นประตูแล้วก็ไฟท้ายนะครับอันนี้เสริมความคมชัดให้กับตัวรถเป็นอย่างยิ่งก่อนที่ ต่อมานานุจะได้ปรับเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบ ในภาพลักษณ์หมูป่านะครับต้องบอกก่อนนะครับรถคันนี้คือ สี่คูณสี่ ในปี สองพันสิบเก้า ปัจจุบันมาในภาพหล่อเหลามาเอาดีในทางด้านสายคลีน
สุดยอด
น้าตินต้องขอชื่นชมเลยนะครับในความจัดสรรรถที่ลงตัวบอกตรงๆครับไม่มีมุมไหนให้ตำหนิเลยนะฮะและอีกทั้งเจ้าของรถลำนี้ให้ความเป็นกันเองกับน้าตินและเพื่อนฝูงในสมาชิกออฟโรด ทั่วทุกภาคเป็นอย่างดีนะครับผมด้วยบุคลิกหน้าที่ยิ้มง่ายอ่อนน้อมถ่อมตนให้ความเป็นกันเองอย่างดีน้าตินขอชื่นชมมากๆครับ และน้าตินต้องขอกราบพระคุณน้านุเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ภาพรถสวยๆแก่น้าตินมาใช้ในรายการน้าตินโชว์รถน้าตินขอบพระคุณมากๆครับ และสุดท้ายนี้น้าตินต้องกราบขอบพระคุณพี่เพื่อนน้องทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมรายการน้าตินโชว์รถและคอยให้กำลังใจเสมอมาน้าตินฝากรายการน้าตินโชว์รถในช่องเล็กๆอัษฎาวุฒิมณีรัตน์เจริญตานะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์และกด subscribe น้าตินด้วยนะครับสุดท้ายนี้น้าตินต้องขอจากลาด้วยภาพสวยๆของรถน้านุนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ